สวัสดีครับทุกคน เบิร์ดจากช่อง eRacing Mania นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว Paddle Shift ตัวอัปเกรดนะครับ เป็นของ Podium นะครับ เป็นตัว Podium Advanced Paddle Module นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าว่ามันอัปเกรดจากตัวปกติยังไงนะครับ เปิดออกมานะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนโฟมครับ โฟมแต่ว่าจะแน่นๆหน่อย ป้องกันรอยกระแทกนะครับ เปิดมา ชั้นแรกเราก็จะเจอ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เปลี่ยนนะครับ เห็นชัดไหม ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ดำอีกชุดหนึ่งเป็น น่าจะเอาไว้ให้เปลี่ยนเลือกเปลี่ยนได้ เดี๋ยวดูต่อว่ามีอะไรต่อ อันนี้นี่ไงเป็นตัวอัปเกรดของเรา ตัวนี้จะเป็นคัตนะครับ เวลาเราใส่แล้วก็จะใส่ด้านนี้ แล้วก็จะมีด้านนี้เป็นคัต และนี้อีก2ตัวก็เป็น น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์หรือว่าเป็นอะไรที่เราจะเซตก็เป็นรูน็อตเอาไว้ใส่กับตัว Paddle shift 2 อันเมื่อกี้นะครับ ที่เปิดกล่องมาเจอตอนแรก แต่ต้องแกะพวงมาลัยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะประกอบยังไง แต่ว่าตอนนี้เราดูจาก กล่องก่อน แกะกล่องดูก่อนว่าเราจะแกะกล่องมาแล้วจะเจออะไร นี่ตัว สองตัว ตัวที่สอง อันนี้จะเป็นแบบสปริงนะครับ จะเป็นแบบ สปริง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเข้าเกียร์แบบแม่เหล็ก หมดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นน็อตนะครับ มีน็อตมาให้ อันนี้ กันชื้น แล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้ครับ หกเหลี่ยมมาให้2ตัว พร้อมประกอบเลยไม่ต้องหาเอง หมดแล้ว เราก็จะมีตัวนี้2แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ น่าจะเลือกได้นะครับ เลือกประกอบเอา เดี๋ยวเราดูตอนประกอบอีกทีว่า จะเลือกใส่ตรงไหนได้บ้างนะครับ แต่เท่าที่นับตอนนี้มันฝั่งละ1 2 3 4ฝั่งละ4ก็มีเป็น8ซึ่งในตัว Paddle shift จริงๆมันมี4ก็หมายความว่าเราน่าจะเลือก ใส่ได้ฝั่งละ2แล้วแต่ชอบเลยอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ประกอบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะ เปลี่ยนตัว Paddle shift นะครับ ซึ่งผมดูวิธีการมาแล้ว เราต้องถอดน็อตตรงนี้นะครับ 2ตัว ตรงเนี้ย 1 2 เพื่อที่จะถอดตรงนี้ออกมาครับ เราต้องถอดตรงนี้ ถอดตรงนี้ แล้วก็ มี ตรงนี้อีกน็อตอีก2ตัวใช่ไหมครับ เห็นไหม มันไม่โฟกัสเลย ตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ ถอดของเดิมออกมา ถอดของเดิมแล้วเราก็จะใส่อันใหม่เข้าไป แล้วก็ต้องมีต่อ เปลี่ยนสายตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวเนี้ย สายตัวเนี้ยครับ เราต้องเสียบ กับ ซ็อกเก็ตอีกช่องหนึ่งในตัวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้องถอดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องลองหน้าพวงมาลัยก่อนเพื่อป้องกันรอยนะครับ ถอดตรงนี้ออก ถอดตรงนี้ออกแล้วเราต้องถอดตัว paddle shift เดิมออกนะครับ ต้องออกตรงนี้ แล้วเราก็ต้องถอดตัวนี้นะครับ ผมไม่มีครีมตอนนี้ไม่มีครีมหนีบ น่าจะอยู่นอกบ้านหมดแล้วมันมืดแล้วครับตอนนี้ทำคลิปตอนกลางคืนก็เลยใช้มือแกะเอาแล้วกัน ก็เอาออกมา ไม่ยากนะครับ ว่ามันเราไม่ได้ต้องไปเชื่อมต้องอะไรอะครับแค่ถอดแล้วเสียบอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ใช้เก็บไว้เป็นอะไหล่แล้วกัน พอเราถอดของเก่าออกแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องประกอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ Paddle shift ที่เราจะใส่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะประกอบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็มี ในเซตนะครับมันก็จะมีมาให้เลือกแบบนี้ใช่ไหมแต่ต้องดูซ้ายขวาให้ดีนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกคู่เล็ก มันจะเหมือนมันจะเป็นคู่กับมันนะครับถ้าเราเลือกคู่นี้มันก็จะได้คู่นี้ถ้าเราเลือกคู่นี้มันก็จะคู่กันแบบ อันนี้มันก็จะคู่กันนี้ วิธีการใส่ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีสังเกตนะครับก็คือเราดู ฝั่งนี้น็อตมันจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไอเนี้ยมันจะมีรูน็อตแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเราดูอีกด้านหนึ่งมันจะแบบไม่เป็นหลุมลงไปอะครับ แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมด เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มาแต่เราประกอบกันเลย โอเคครับเรียบร้อยละ เราได้ฝั่งซ้าย เราได้ Paddle shift ฝั่งซ้ายตัวใหม่ของเราละ ตัวนี้เป็นคัต ซึ่งตัวนี้ครับมันมีบูทมาให้ด้วยนะถ้าเรารู้สึกว่า ใส่แบบนี้แล้วมันใกล้มือไปใช่ไหมครับถ้าใส่ใกล้รู้สึกใกล้มือไปแล้วก็ เพิ่มความสูงของ Paddle shift โดยการใส่บูทให้ แล้วก็จะเป็น น็อตตัวยาวให้มา แยกอีกชุดหนึ่งนะครับถ้าเราจะใส่นะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่า มันจะเข้ามือไหมก็เลยยังไม่ใส่ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ เสียบมาฝั่งนี้เสียบเข้า รูเดิม แหย่สายให้มันทะลุออกมานะครับด้านนี้มันจะยากนิดนึง โอเคได้ละ เป็นร่องพอดีนะครับตรงนี้มันจะเป็นร่องสำหรับ ค่อมสายไฟอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เวลาใส่นะครับไอ้ตรงนี้มันจะใส่ยากนิดนึงมันจะเหมือนจะติดสายไฟครับต้องพยายาม นิดนึง มีอยู่ฝั่งเดียวครับที่เหมือนจะติดสายไฟ ก็ดัดนิดนึงครับดัดสายไฟก็ใช้ได้ละไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนี้เราถอดเลยก็ได้ จะได้ ไม่เกะกะ แล้วก็ถอดอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ อีกฝั่งก็เหมือนเดิมครับ ใส่ ตัว Paddle shift เข้าไป แบบนี้เนาะ เหมือนกันไหมโอเค แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นแบบนี้ ต้องจับให้ดีๆนิดนึงนะครับพอดีว่าแม่เหล็กมันดูค่อนข้างแรงมากเลย ผมจะย้ำให้แน่นๆนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ใส่เลย พยายามใส่ น็อตแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยประกบกับตรงนี้ มันจะง่าย แต่ถ้าใส่เองจริงๆมันจะไม่ค่อยยากแบบนี้ อันนี้เพราะว่าผม ต้องวางให้มันเข้ามุมกล้องด้วย ถ้าเราใส่เองมันก็จะ ง่ายกว่านี้ เสร็จแล้ว คือผมไม่อยากขยับออกจากมุมกล้อง ถ้าขยับออกแล้วมันวางให้เข้าโฟกัสยาก โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กตรงนี้ อีกหนึ่งจุดก็เสร็จแล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เราก็ปิดฝา เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมอัปเกรด Paddle Shift ของพวงมาลัย Fanatec ClucSport Formula V 2.5x ของผม เปลี่ยนมาใช้เป็น Paddle Shift ของตัว Podium นะครับ Podium Advanced Paddle Module สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีตรงนี้นะครับ มีคลัตช์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี Paddle Shift เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว ในส่วนของคลัตช์ตรงนี้จะใช้ได้ 4 โหมดนะครับ ปรับโหมดได้ที่ด้านหน้าของพวงมาลัยตรงนี้ ตรงนี้ โหมดแรกนะครับ โหมดแรกก็จะเป็น Clutch Bite Point เป็นการช่วยในการออกตัวของรถ F1 นะครับ เคยเห็นเขาใช้กันในเกม iRacing นะครับ ไม่แน่ใจว่า F1 2022 ที่ผมเล่นอยู่จะใช้ได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะใช้ได้ครับ แต่วิธีใช้คร่าวๆก็คือก่อนออกตัว ตอนเราเข้าเกียร์1รอไว้จะตอนเราเข้าเกียร์1รอไว้แล้วใช่ไหมแล้วก็บีบคลัตช์แบบนี้2ตัว พอสัญญาณไฟเขียวให้ออกตัวได้ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ข้างหนึ่งครับ แล้วก็รถจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป โดยที่ท้ายรถไม่ปัด และอีกข้างหนึ่งเราก็ค่อยๆปล่อยเพื่อจับจังหวะให้รถเร่งความเร็วสูงสุดได้โดยที่ท้ายไม่ปัดนะครับ เพราะว่าใน F1 จริงๆอ่ะมันไม่มี traction control ก็จะใช้ตรงนี้ครับ ช่วยในการออกตัว จะใช้ใน2ช่วงครับ ช่วงออกตัวตอนเริ่มแข่งขันกับออกตัวจากพิทจากตอนเข้าพิทโหมดที่2ก็จะเป็นคันเร่งข้างหนึ่งครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเบรกมือ โหมดที่ 3 ก็เป็นคันเร่งข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็นเบรกปกตินะครับ คือโหมดที่ 3 เนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้คันเร่งที่แป้นเท้าก็ได้ คือโหมดที่ 3 เราใช้ตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้แป้นคันเร่งที่เท้าได้เลย แต่ก็ถ้าโหมดที่ 3 คิดว่าไม่ถนัดเท่าไหร่เข้าเกียร์ด้วย แล้วก็ เหยียบคันเร่งด้วยเบรกด้วยเคยลองแล้ว แต่ว่าผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Paddle shift อีก 2 ตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ผมตั้งใจว่าจะใช้เป็น เอาไว้เป็นปุ่ม DRS ปุ่มหนึ่งแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็เป็น Overtake ในเกม F1 นะครับ เพราะปกติผมจะจับแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้ว ตอน Paddle shift ตัวเก่าผมจะใช้วิธีเซตปุ่มไว้อยู่ตรงนี้ DRS ข้างหนึ่ง Overtake ข้างหนึ่ง แต่ว่าเวลาเราจะกดอ่ะเราก็ต้องละมือมากดตรงนี้บางทีมันเสียจังหวะ ทีเนี้ยผมมี Paddle shift เพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย พอเข้าโซน DRS ก็ กดตรงนี้ ไม่ต้องปล่อยมือมาเพื่อกดปุ่มตรงนี้ละ เข้าโซน DRS ก็กด หรือว่าอยากใช้ Overtake อยู่ช่วงไหนก็กดตรงนี้ได้เลย